สือ ร้องขอความเป็นธรรมไม่ขอความเป็นธรรมครับขอโทษใช้คำพูดผิด ขอให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตรวจสอบกรณีที่อาจารย์ ชาญวิทย์ ได้ถูกชายฉกรรจ์ที่อ้างเป็นตำรวจข่มขู่คุกคาม ทางสำนักงานเลขานุการ สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้รับเอกสารไปแล้วตามรายละเอียดเลขลับอันนี้นะครับ ซึ่ง ท่านก็ได้บอกกับเราว่า มีระยะเวลาในการทำงาน ที่ตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ ทางเราก็ขอให้ล่วงได้โปรดพิจารณาโดยเร็วเพราะเรื่องนี้เป็นความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และเป็นการละเมิดกฎหมายบ้านเมืองอย่างชัดเจนนะครับ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติแจ้งว่า สำนักงานเลขานุการจะเสนอให้ผบ.ตร.โดยเร็ว นะครับ แล้วให้เราติดตาม ก็อยากให้ นอกจากอาจารย์ชาญวิทย์แล้วก็คงจะเป็น สื่อมวลชนนะครับ ลองสอบถาม ผู้บริหารสำนักงานตำรวจแห่งชาติผบ.ตร.ว่า ได้รับหนังสืออันนี้แล้วจะดำเนินการอย่างไรต่อไปนะครับ เพราะว่าวันก่อนเนี่ย รองโฆษกตำรวจให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์ไว้ว่า อาจารย์ชาญวิทย์อย่ามัวแต่บ่นให้มาแจ้งความ นะครับ คือความจริงแล้วผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังอย่างนี้ครับ รายละเอียดของกรณีที่เกิดเนี่ยอยู่ในหนังสือฉบับนี้ซึ่งหลังจากเรายื่นแล้วเราจะแจกให้กับสื่อมวลชนนะครับ ทุกท่าน คือเหตุเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม เวลาประมาณบ่ายโมงหลังบ่ายโมง ที่อาคารปิ่นเกล้าคอนโดมิเนียมซึ่งอาจารย์พักอาศัยอยู่ มีชายฉกรรจ์สี่คนขับรถ กระบะ ซึ่งเป็นรถที่ใช้ในราชการมีลักษณะคล้าย กับรถที่ใช้ในราชการตำรวจ แต่ได้มีการปกปิดหมายเลขทะเบียนรถ เข้าบุกเข้าไป สองคน หาเจ้าหน้าที่ถามเจ้าหน้าที่ว่าอาจารย์ชาญวิทย์อยู่หรือเปล่า เจ้าหน้าที่ของคอนโดมิเนียมบอก ขณะนั้นท่านอาจารย์ไม่อยู่ไปทำงาน เขาก็ให้เจ้าหน้าที่พาขึ้นลิฟต์ไปที่หน้าห้องพักอาจารย์ เมื่อตรวจสอบแล้วว่าอาจารย์ไม่ได้อยู่จริงก็ถ่ายภาพไว้ แล้วก็เดินทางกลับ โดยในระหว่างนั้นได้บอกกับเจ้าหน้าที่คอนโดมิเนียมว่า เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไม่ได้บอกสังกัด แต่มาติดตามความเคลื่อนไหว ของอาจารย์ชาญวิทย์เนื่องจากเป็นผู้สนับสนุน ม็อบคำว่าม็อบก็คือการชุมนุมของเยาวชนในขณะนั้น โดย จากการสังเกตของเจ้าหน้าที่คอนโดมิเนียม ชายฉกรรจ์กลุ่มนี้ ถือภาพถ่ายบัตรประชาชน ของอาจารย์ชาญวิทย์ ผมได้ถามรายละเอียดเขาแล้วเนี่ยผมตีความเอาเองเพราะเขาไม่รู้ ว่าเป็นลักษณะของภาพถ่ายบัตรประชาชนที่ถ่ายมาจาก ระบบของตำรวจ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยปรึกษากัน นะครับ ว่าจะดำเนินการยังไง เดิมอาจารย์ก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะอาจารย์ผ่านทั้งเหตุการณ์หกตุลาที่ถูกไล่ล่าฆ่า สู่เหตุการณ์ที่ ตำรวจปอทแจ้งความกรณีกล่าวหา เมียนายกรัฐมนตรีถือกระเป๋า แถลงข่าวใหญ่โตว่าจะจับกุมคุมขังอาจารย์ก็รอดพ้นมาได้นะครับ คราวนี้อาจารย์ก็คิดว่าจะไม่ถือสาหาความ เพียงแต่อาจารย์เห็นว่า ไอ้พฤติการแบบนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ กระทบกระเทือนต่อสวัสดิภาพ และละเมิดกฎหมายอย่างชัดเจน การบุกเข้าไปในที่พักของคนไม่แสดงหมายค้นหมายจับ โดยเป็นการกระทำไม่มีอำนาจถ้าเป็นตำรวจจริงก็มีความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดอีกโจทย์หนึ่งนะครับนอกจากเป็นความผิดต่อเสรีภาพการข่มขู่คุกคามกรรโชกแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้น
คุยกันต่อไปอีกนะครับ เราก็ต้องดูว่า ทางด้านสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะ ดำเนินการอย่างไรนะครับ เพียงแต่ว่า วันนี้ที่มาก็ต้อง ขอบคุณ เจ้าหน้าที่ตำรวจมากๆที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ดำเนินการไปตามกระบวนการของการแจ้งความครับ
คือคือเรียนอย่างนี้ฮะ ตามหนังสือที่อาจารย์ชาญวิทย์มีมาถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เราร้องขอให้ตรวจสอบ แล้วหากพบว่ามีการกระทำความผิดก็ให้ดำเนินคดี เนื่องจากคดีการข่มขู่คุกคามประชาชนบุกรุกเคหสถานในเวลากลางวัน แล้วการที่ อ้างตนว่าเป็นเจ้าพนักงานถึงเป็นจริงแล้วก็ไปละเมิดกฎหมายเนี่ยก็เป็นความผิดมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่ง เป็นความผิดอาญาแผ่นดิน เอาเข้าจริงๆแล้วเมื่อความทราบถึงผบ.ตร.ไม่จำเป็นที่เราต้องไปแจ้งความร้องกล่าวโทษด้วยซ้ำไป เราขอให้ตรวจสอบ ถ้าพบว่าเป็นผู้ใดกระทำ ก็ขอให้ดำเนินคดี
หลังจากจะได้ข้อมูลได้แบบ ขอบพระคุณครับ
ทักทายพี่ๆน้องๆทุกคนครับแฟนข่าวสำนักข่าวราษฎร วันนี้โอปอได้มาลงหมายข่าวแรกนะครับที่ สตชครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติอาจารย์ชาญวิทย์เกษตรศิรินะครับมา ร้องเรียนต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับจากกรณีที่ทางมีเจ้าหน้าที่